แก้ม ทำไมมานั่งเล่นอยู่คนเดียวล่ะ ไม่ช่วยเพื่อนทำความสะอาดหรอ
ค่อยอาทิตย์นี้เราก็จะได้ไหว้ครูแล้วเหรอคะครู
ใช่จ้า
เซ็งจังเลย หนูไม่อยากไหว้ครูเลย
ทำไมล่ะ
พิธีไหว้ครูเชยจะตาย ไหว้แล้วก็ไม่เห็นว่าจะสอบได้ลำดับดีสักหน่อย
ไม่เชยหรอกนะแก้ม ปะ เราไปทำความสะอาดกัน เดี๋ยวเข้าห้องค่อยให้คุณครูแก้วเล่าให้ฟังนะ
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These
เด็กๆกำลังทำอะไรอยู่คะ
พวกผมกำลังพูดเรื่องวันไหว้ครูที่มาถึงนี้ครับ
อ๋อ ดีเลย คุณครูกำลังจะมาบอกให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์มาทำพานเหมือนกัน
ครับ โอเคครับ คุณครูครับ ทำไมต้องมีวันไหว้ครูด้วยครับ
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะจิ๋ว เพื่อนๆสงสัยเหมือนจิ๋วไหมคะ
สงสัยค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟัง การไหว้ครูเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน เป็นการแสดงถึงความเคารพต่อผู้มีพระคุณ ก็คือครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีนะคะ
แล้วเราต้องทำยังไงเหรอคะครู
เราก็ต้องทำพานช่วยกันนะคะ
คุณครูแก้วคะ แล้วพานมีอะไรบ้างเหรอคะ
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะฟาง พานจะประกอบด้วยดอกมะเขือ ดอกเข็ม หญ้าแพรก แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
คะ ดอกไม้ที่ครูว่าทำไมไม่เห็นจะสวยเลย ทำไมไม่ใช้ดอกกุหลาบเหมือนวันวาเลนไทน์คะ สวยและทันสมัยด้วยค่ะ
น้องเหนือคะ ดอกไม้ที่เรานำมาทำพานมีความหมายแตกต่างกันไปนะคะ เช่น ดอกมะเขือแสดงความนอบน้อม ดอกเข็มแสดงความฉลาดหลักแหลม
ดีเลยค่ะครูแก้ว เหนือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ดอกไม้ที่นำมาไหว้ครูจะมีความหมายมากมายขนาดนี้
งั้นพรุ่งนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาทำพานกันนะคะเด็กๆ
โอเคค่ะ
ของผู้ชายสวยจังเลยลูก เป็นไงชาบูสนุกไหมลูก
สนุกมากเลยครับ ผมอยากให้ถึงวันพรุ่งนี้แล้วครับ
โอเค เดี๋ยวเราเอาไว้ไหว้วันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ ครูคะ หนูขอโทษนะคะ ที่ตอนแรกหนูไม่อยากไหว้ครู แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าการไหว้ครูสำคัญแค่ไหน
จ้า ไม่เป็นไร ครูรักเด็กๆทุกคนนะคะ
โลกและไป
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมี